โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะฮะ หลายท่านน่าจะไม่รู้จักผม ผมชื่อนิรันดร์ประวิทนานะครับ หรือเรียกว่ารันก็ได้ครับ ไม่ต้องเรียกอาจารย์ก็ได้นะฮะ เรียกรันเฉยๆก็ได้อ่าจริงๆ ผมทำ FinTech Startup ด้าน Financial ในไทยเนี่ยชื่อว่า AVA Advisor เป็น Robo Advisor เป็นแอปหุ้น แต่ว่าจริงๆ ธุรกิจหลักเราเนี่ยเป็น Hedge Fund อยู่ที่ฮ่องกงนะครับ ก็วันนี้มาคุยการมนูญกับพี่มี่น่าจะเป็น Fundamental ของผมจะเป็นเชิง MacroEconomic นะครับ คือไอ้หุ้น สิบ เด้งที่เราอยากหาเนี่ยจริงๆ ผมไม่ได้เจาะจงว่าเป็นหุ้นนะ สินทรัพย์อะไรก็ได้ที่ทำให้เราได้ผลตอบแทนสูงนะครับ หัวข้อที่ผมเขียนวันนี้ The Old Abnormality in the Age of the New Normal จริงๆ ไอเดียเนี้ยได้คุยกับพี่มี่มาก่อนว่า เฮ้ย ในโลกเราเนี่ยมันมีความผิดปกติบางอย่าง ที่มันเกิดขึ้นมานานละ แล้วพวกเราก็เคยชินกับมันนะความผิดปกติเนี้ยยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบันในยุคที่เราพูดเรื่อง new normal กันอยู่ แต่ old abnormal เนี่ยมันยังคงอยู่แล้วมันฝังรากลึกลงมาเรื่อยๆ แล้ววันนี้ผมจะพูดว่า old abnormal ที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมันมีอิทธิพลอะไรกับโลกที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผม โอเคการลงทุนเนี่ยผมเข้าใจว่าเวลาเราศึกษาเรื่องการลงทุนเนี่ยมันจะมี สอง แนวทางหลักๆที่ผมเห็นคือสาย top down top down จะเป็นแบบพวกผมเนี่ยจะเป็น top down มองภาพใหญ่ก่อน sector ไหนดีประเทศไหนดีสินทรัพย์ไหนดีวะแล้วค่อยมาเลือกหุ้น ในที่อีกสายหนึ่งจะเป็นสายพวก bottom up bottom up ไปคุ้ยงบเลย ไปหางบตัวไหนงบดีตัวไหนธุรกิจน่าสนใจ sector อาจจะอยู่ใน sector ที่แย่ๆก็ได้ แต่หุ้นตัวนี้เป็น rising star เลยว่ะเนี่ยไอ้นี้จะเป็นสาย bottom up นะครับผมเองจะเป็นแนว top down นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่มีทางไหนเก่งกว่าทางไหน แต่ว่าใช้ทั้งสองทางมีประโยชน์ทั้งคู่นะครับ ก็วันนี้ผมเลยจะมาพูดจะเน้นประวัติศาสตร์เยอะนิดนึงนะ คล้ายๆเลคเชอร์อะไรอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ผมพูดถึงเรื่อง new normal กันบอกอย่างนี้ มีคนบอกว่า new normal is normal new normal เป็นเรื่องธรรมดา ในชีวิตมนุษย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเจอ new normal มาประจำเลยนะครับ เจอ new normal มาประจำแล้วไอตอนที่ new normal มันมาเนี่ย คนก็จะสงสัยว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะนะฮะผมยกตัวอย่างง่ายๆ มีใครเคยดูหนังเรื่องนี้ไหมฮะ In the Heart of the Sea พระเอกคริส เฮมส์เวิร์ธเล่น เนี่ยมันเป็นหนังที่เล่าถึงยุคที่ยุโรปในช่วงก่อนค้นพบถ่านหินก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรม พระเอกเป็นนักล่าปลาวาฬนะครับ ออกเรือไปล่าปลาวาฬทุกท่านทราบไหมว่าเขาล่าปลาวาฬในยุคนั้นล่าปลาวาฬไปทำอะไร ใช่ ต้องการไขมันปลาวาฬเนี่ยมาใช้เป็นพลังงาน ยุคนั้นไม่มีถ่านหินฮะ คือยังไม่ค้นพบถ่านหิน ปฏิวัติอุตสาหกรรมยังไม่เกิด อาชีพล่าปลาวาฬเนี่ยเสี่ยงมาก แต่ก็ได้ตังค์เยอะนะครับ ในถึงจุดหนึ่งเนี่ย พอโลกเราค้นพบถ่านหิน ค้นพบถ่านหินปุ๊บ เกิดระบบการผลิตพลังงานในรูปแบบใหม่ขึ้นมา อาชีพนักล่าปลาวาฬก็สูญสลายหายไป ทุกวันนี้ไขมันปลาวาฬถูกเอาไปใช้ทำสายไวโอลิน แค่นั้นเอง กับยาขัดรองเท้านะมันกลายเป็นว่าอาชีพที่เคยที่คุณเคยสร้างพลังงานบางอย่างให้กับให้เลี้ยงเมืองเลี้ยงโลกเนี่ยกลายว่าถึงจุดหนึ่งอ่ะพอเทคโนโลยีใหม่ New Normal ใหม่เกิดขึ้นมา สิ่งนั้นมันกลับหายไป ซึ่งคนในยุคนั้นเนี่ยที่เป็นนักล่าปลาวาฬก็คงไม่ได้คิดว่าเฮ้ยอยู่ๆอาชีพฉันจะหมดคุณค่าหรือว่าหมดประโยชน์ในระบบเศรษฐกิจนะครับในโลกใบนี้ปัจจุบันเนี่ยมันก็กำลังจะเจออะไรหลาย ๆ อย่างพวกนี้เหมือนกันแล้วผมเลยอยากจะบอกว่าไอ้ new normal ที่ว่าเนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนแปลงเป็นเป็นถือเป็นสัจธรรมที่มันจะเกิดขึ้นในโลกใบนี้นะครับดังนั้นวันนี้ที่ผมอยากจะเล่าเนี่ยคือผมอยากจะให้พวกเราหลุดหลุดพ้นความคิดจากสามัญสำนึกที่เราเคยมี หลาย ๆ อย่างเนี่ยเราเคยรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของมัน เพราะตั้งแต่เกิดมาเราเจอแบบนี้ ผมยกอย่างง่ายอสังหาริมทรัพย์บอกว่าโอ้ยอสังหาราคาจะขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะประชากรโลกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้เราก็จะรู้สึกอย่างนั้น เพราะประชากรโลกเพิ่มมาตลอด ในขณะที่เราเริ่มเห็นละแนวโน้มในช่วงทศวรรษนี้หรือในอนาคตบางประเทศประชากรจะเริ่มลดลง ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยประชากรลดลง เพราะว่าคนไม่ค่อยอยากมีลูกกัน ผลลัพธ์ที่เกิดคือราคาอสังหาบางที่ญี่ปุ่น มีบ้านแจกฟรีมหาศาลเต็มไปหมดเลยบ้านต่างจังหวัดไม่ค่อยมีคนดูแลอะไรเงี้ยให้ฟรีอ่ะคุณมาอยู่อ่ะฉันไม่คิดตังค์เลย เพราะว่าอสังหาที่ญี่ปุ่นต้องเสียพวกภาษีมีกฎหมายในการต้อง renovate ตลอด การมีบ้านจึงเป็นภาระมากกว่าเป็นสินทรัพย์เนี่ยมันเลยกลายเป็นใครจะคิดว่าอยู่ๆวันหนึ่งในประเทศประเทศหนึ่งซึ่งเคยเศรษฐกิจบูมขนาดนั้น มีบ้านแจกฟรีหลายแสนหลายล้านหลังในในประเทศ มันก็เป็นเรื่องที่แปลกๆนะฮะโอเค ก็วันนี้ผมจะจะพูดเรื่องพวกนี้นะฮะแต่ว่าผมจะพูดในภาพใหญ่นะฮะหลาย ๆ ภาพค่อยๆ ขยายไปผมให้ดูภาพนี้ก่อน หลายคนบอกว่าลงทุนหุ้นตัวไหนดี คนคุ้นกับตลาดหุ้นมาก นี่เป็นตลาดหุ้นใหญ่ ๆ ในโลกนะครับสีม่วงคือ New York Stock Exchange ก้อนหนึ่งเนี่ยไอ้สี่เหลี่ยมก้อนหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งแสนล้านเหรียญสิบก้อนคือหนึ่งล้านล้านเหรียญนะครับ ในภาพเนี้ยบอกว่านี่คือ New York Stock Exchange นะครับ ขนาดตลาดประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของตลาดหุ้นทั้งโลก NASDAQ เล็กกว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี ที่เหลือ NASDAQ กับ New York Stock Exchange รวมกันเนี่ยเกือบเกือบครึ่งหนึ่งของตลาดที่เหลือทั้งโลก ตลาดไทยประมาณน่าจะประมาณสองสามก้อนนะเนี่ยคือตลาดหุ้นทั่วโลกมี Market Cap ประมาณนี้นะครับคำถามฮะ คนส่วนใหญ่บอกว่า เฮ้ย ลงทุนหุ้น ทุกคนจะมาหาว่าหุ้นตัวไหนในเนี้ยอาจจะเป็น Tencent อยู่ในฮ่องกงอาลีบาบาในจีน Google ไหม Facebook ไหมหรือหุ้นอะไรบางตัวทาท่าในอินเดียไหม หรือหุ้นตัวไหนดีในประเทศไทย แต่เนี้ยคุณกำลังอยู่ในทะเลขนาดนี้ แต่ในความเป็นจริงผมมีอีกภาพหนึ่งให้คุณดู นี่คือที่มาของรูปตะกี้ฮะ นี่คือภาพของเงินทั้งหมดบนโลก ว่ามันอยู่ที่สินทรัพย์ไหนบ้าง โลกเราไม่ได้มีแค่หุ้นอย่างเดียวนะครับ เรามาดูกันหนึ่งก้อนอย่าลืมฮะหนึ่งก้อนคือประมาณอ่าหนึ่งร้อยเออหนึ่งแสนล้านเออหนึ่งแสนล้านเหรียญนะครับ ก็สิบก้อนก็หนึ่งล้านล้านเหรียญ silver silver คือแร่เงิน มีใครมีใครลงทุนแร่เงินไหม silver ดีนะ silver ผมชอบมากกว่าทองคำอีก silver มีแค่นี้เองเล็กมากไม่ถึงไม่ถึงเอ่อประมาณครึ่งก้อนอ่ะไม่ถึงหนึ่งแสนล้านเหรียญประมาณสี่สิบสามเอ่อสี่หมื่นสามพันกว่าล้านเหรียญนะครับบิตคอยน์เทรดกันเยอะๆเทรดกันเยอะมากบิตคอยน์ก้อนครึ่งเองบิตคอยน์ market cap มีแค่นี้เองฮะส่วนคริปโตอื่นๆ Ethereum Ripple นู่นนี่เป็นไอ้ก้อนที่เหลืออีกเล็กๆนี่งบการทหารของสหรัฐประมาณนี้สหรัฐขาดดุลปีละเท่านี้นะฮะอันนี้คือเงินสด banknote ต่างๆในโลกนี้ เงินดอลลาร์มีเท่านี้ ยูโรอื่นๆ หยวน เยน มีเท่านี้นะดูนะครับ นี่คืองบดุลของเฟดงบดุลของเฟดที่มันพิมพ์เงินกันเนี่ยเฟดเริ่มพิมพ์เงินตอน สองพันแปด ก่อนเฟดพิมพ์เงินเฟดมีสินทรัพย์อยู่เท่านี้นะครับ ประมาณสิบสองก้อนนะประมาณล้านล้านเหรียญหลังจากปี สองพันแปด เกิดวิกฤตซับไพรม์วิกฤตเศรษฐกิจโลกเฟดพิมพ์เงินเพิ่มเพิ่มอีกแค่นี้คำถามคือไอ้เงินก้อนที่พิมพ์เพิ่มมาจาก สองพันแปด ถึง สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ เนี่ยไหลไปที่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังให้ดูภาพใหญ่กันแล้วเพียงแค่ สามสี่ เดือนหลังจากโควิดเฟดพิมพ์เงินเพิ่มมาอีกแค่นี้นะโลกเราหลังโควิดเนี่ยเป็นยุคที่การพิมพ์เงินของธนาคารกลางทั่วโลกพิมพ์ปั๊มเร็วที่สุดในโลกวินาทีชั่วโมงละประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านเหรียญที่ถูกพิมพ์ออกมาจากทั้งโลกจากไหนธนาคารกลางญี่ปุ่นธนาคารกลางจีนธนาคารกลางยูโร อี ซี บี เฟดเนี่ยนี่คือส่วนหนึ่งของเฟดนะครับอ่ะเรามาดูอีกนี่คือเศรษฐีทั้งโลกมีเงินรวมกันเท่านี้ นะฮะทองคำ ทองคำอันนี้เป็นทองคำที่ใช้ในการลงทุน อันนี้พูดถึงแต่ทองทองจริงๆนะฮะทองแท่งไม่ไม่นับพวก future ไม่นับพวก derivative นะ เดี๋ยวผมจะมีตลาด derivative ให้ดูนะครับ อันนี้คือใช้ในวงการจิวเวลรี่ของสวยๆ งามๆ ที่เหลืออยู่ใต้ดินยังขุดออกมาไม่หมด ถ้าขุดออกมาหมดแล้วทองก็จะหมด supply ในโลกแล้วนะครับ เราค่อยให้ดูไป เทียบทองคำกับ silver นะ นี่คือ silver จึงนะครับ ผมถามจริงนะ ถ้าคุณอยากจะซื้อสินทรัพย์สักก้อน คุณอยากจะดันสมมุติคุณเป็นคนที่รวยมาก คุณอยากปั่นราคา silver กับคุณอยากปั่นราคาทอง อันไหนง่ายกว่ากัน ยิ่งเล็กยิ่งง่ายกว่านะคริปโตมันถึงขึ้นขึ้นลงลงแบบเหวี่ยงทีแบบหนักมากนะครับ อ่ะเรามาดูต่อไป นี่คือบริษัทใน Fortune ห้าร้อย นะครับ Microsoft Apple อาจจะไม่อัปเดตนะ ช่วงนี้ตลาดมันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง แต่เนี้ยก็คือในในช่วงประมาณช่วง คิว หนึ่ง คิว สอง ประมาณเนี้ยนะครับอ่ะถัดมาอ่ะตลาดหุ้นตะกี้ภาพที่ผมให้ดูเห็นเห็นไปแล้ว ดูฮะ Microsoft เนี่ยเป็น Market Cap เท่าไหร่ของตลาดนิวยอร์กก็ก้อนใหญ่อยู่เหมือนกันนะอ่ะ Money Supply ในโลกนี้ เงินที่ไหลเวียนในระบบเศรษฐกิจในโลกนี้ เดี๋ยวเอาลิงก์ไปได้นะครับ มันมันเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ได้เลย มันเป็น search ในเน็ตได้เลยนะครับ Money Supply ในโลกนี้ โอเค ถัดมานี่ ให้ดูตะอะไรอันนี้นี่คือหนี้รัฐบาลหนี้รัฐบาลคืออะไร คือตลาดพันธบัตร ตลาดบอนด์นะครับ หนี้ครัวเรือนไม่มีอะไรไม่ไม่มีตลาดไหนที่จะมาซื้อหนี้ครัวเรือนกันได้นะครับ อันนี้คือตลาดพันธบัตร และอันนี้คือ non financial คือพวกหุ้นกู้เอกชนที่ไม่ใช่ภาคการเงิน และอันนี้เป็นกลุ่มภาคการเงินนะครับ ดูตลาดพันธบัตรนะขนาดตลาดพันธบัตรในโลกนี้กับขนาดตลาดหุ้นในโลกนี้ ก็สูสีนะ แปลว่าเงินในโลกเนี่ยมันไปอยู่ในพันธบัตรเยอะมากๆนะครับ ไปอยู่ในพวกบอนด์ไปอยู่ในพวกหุ้นกู้เยอะ ใหญ่ตลาดพันธบัตรของเอ่อเอกชนกับรัฐบาลรวมกันเนี่ย ใหญ่กว่าตลาดหุ้นมหาศาล นั่นหมายความว่าเงินส่วนใหญ่ในโลกไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้นนะครับอ่ะแล้วอยู่ที่ไหนอีก อสังหาริมทรัพย์ ทั้งโลกเลย ใหญ่ไหมนี่ residential นะก็คือเอ่อพวกที่อยู่อาศัย อันนี้เป็นพวก commercial แล้วก็พวกภาคการเกษตรนะครับอ่ะมีอะไรอีก อันนี้คือ wealth ของคนในอเมริกา wealth ของคนในยุโรป ในเอเชียแปซิฟิกที่ไม่รวม China และอินเดีย อันนี้ของจีน อันนี้ของอินเดีย จีนก็รวยเท่ากับทุกประเทศในเอเชียรวมกันนะฮะ โอเค ทีนี้ที่น่าสนใจคือตัวนี้ ตลาด derivative คืออนุพันธ์ อนุพันธ์อะไร future option ซี เอฟ ดี ทุกอย่างที่มี leverage เนี่ย เป็นตลาดอนุพันธ์หมด นี่ก็คือขนาดตลาดอนุพันธ์ของโลก จบละนะครับ ผมให้ดูภาพตรงนี้เพื่อให้เราเห็นว่าเงินในโลกมันอยู่ที่ไหนนะครับ ดังนั้นการที่คุณเลือกหุ้นลงทุนในหุ้นไทย แปลว่าอะไรฮะ การที่คุณเลือกหุ้นลงทุนในหุ้นไทยนั่นแปลว่าไอ้เงินทั้งหมดที่อยู่ในโลกเนี่ย คุณกำลังหาปลาอยู่ในประมาณไม่กี่ช่องตรงนี้ ห้าหกช่องตรงนี้แค่นี้ ในขณะที่ปลาในโลกมีเยอะ หุ้นต่างประเทศน่าสนไหม เมื่อก่อนคนไม่ค่อยอยากซื้อหุ้นต่างประเทศ เพราะรู้สึกว่าหาข้อมูลยาก แต่ยุคนี้ข้อมูลเพียบเลย ไปดูหุ้นจีนนะ เว็บจีนดีมากครับ บทวิเคราะห์มัน translate เป็นภาษาอังกฤษ grammar เป๊ะ อ่านรู้เรื่องหมดเลย เว็บผู้ให้บริการจีนแปลง content บท research จีนออกมาคุณอ่านได้หมด หุ้นจีนดีๆในตลาดรองตลาดหลักคุณหาซื้อหาลงทุนได้หมดนะครับ ในอินเดียในอเมริกาในประเทศต่างๆในโลกนี้มันมีข้อมูลให้คุณเข้าถึง เปิดบัญชีก็ง่าย เมืองไทยก็เปิดได้ค่าคอมแพงหน่อย หรือคุณไปเปิดโบรกเมืองนอกคุณก็สามารถเทรดได้งั้นผมก็เลยพยายามจะบอกหลายๆคนว่าเอ้ยถ้าคุณชอบหุ้นไทยมันเป็นแค่บ่อน้ำเล็กๆ มีทะเลที่กว้างใหญ่ให้คุณไปหานะฮะ นอกจากหุ้นล่ะ พันธบัตรไม่แทบไม่มีคนผมเอาเท่าที่ผมคุยอ่ะคนที่ซื้อพันธบัตรไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือหุ้นกู้เอกชนเนี่ยผมว่ามีน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเห็นแต่พวก High Net Worth ที่จะไปซื้อพวกหุ้นกู้ debenture อะไรเงี้ย แต่รายย่อยเนี่ยไม่ค่อยเห็นคนที่จะซื้อพวกตราสารหนี้มากเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นตลาดที่ใหญ่ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แล้วมีอะไรอีกอะพวก commodity ทองคำ silver คริปโต มีพวก derivative ซึ่งใหญ่โคตรๆ พวกเนี้ยผมยกอย่างช่วงไม่กี่วันมาเนี้ยที่ตลาดนิวยอร์กที่ตลาดที่อเมริกาเหวี่ยงมากๆ เทสลาปรับฐานทีเดียว สองสาม วัน ปรับฐาน สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์บอกว่ามันเกิดจากตลาด option ที่คนเข้าไปเล่นกัน แล้วก็ต้องมีการป้องกันความเสี่ยงอะไรต่างๆทำให้ตลาดมันเพี้ยนผันผวนไปหมดนะนั้นมันมีมันมีสินทรัพย์อะไรต่างๆในโลกเยอะมาก วันนี้ผมจะมาคุยว่าเงินจะไหลไปไหน เงินจะไหลไปไหน แต่ผมย้ำนะ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็น opinion ไม่ใช่ fact เพราะถ้าเป็น fact ผมคงรวยไปแล้ว ถูกไหมดังนั้นอันนี้คือความเห็นของผม ดังนั้นบางคนอาจจะเห็นตรงหรือเห็นต่างจากผมได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนกันอ่ะงั้นเรามาคุยกันต่อเลย เงินในโลกนี้นี่ผมมีลิงก์เดี๋ยวผมส่งส่งพวกลิงก์พวกนี้ให้อ๋อเอาไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ผมขอเล่าจากอดีตก่อน คืออย่างนี้เรื่องนี้ผมเล่าบ่อยแล้วผมคิดว่าหลายคนอาจจะคุ้นแล้วผมขอเล่าซ้ำเถอะเพราะบางคนไม่คุ้นแล้วมันจะ ต่อเชื่อมต่อเรื่องราวลำบาก ผมจะเล่าประวัติของเงินในโลกนี้ให้ฟัง สัก ยี่สิบ นาทีนะครับ บอกว่าในอดีตบรรพบุรุษของเราเนี่ย ไม่ได้มีเงินหรอก เราใช้วิธีการแลกเปลี่ยนของกัน อย่างเช่นผมอยากกินข้าว คุณอยาก กินไก่ ผมก็เลี้ยงไก่ ผมเอาไก่ให้คุณแลกกับข้าว คุณเอาข้าวมาให้ผม ในสมัยก่อนเนี่ยระบบพวกนี้เป็น barter system นี่ในภาพเนี่ยคือเขาเอาไก่ไปแลกหนังสือพิมพ์ เพราะว่าในสมัยนั้นยังไม่มี medium of exchange ดังนั้นคุณอยากทำอะไรคุณก็ใช้แรงงานของคุณน่ะผลิตของ พอคุณเกิด productivity คุณเอา productivity ไปแลกนะครับ เศรษฐกิจในอดีตมันก็เลยขับเคลื่อนไปแบบนี้ แต่ข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบนี้คือสภาพคล่องมันต่ำมาก คุณอยากกินข้าวแต่ไก่คุณยังไม่โตเลย ยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่เนี่ย คุณก็ไม่มีข้าวกินถูกไหม ดังนั้นเขาเลยบอกเอ้ยมันมีทางไหนที่มันจะสามารถทำให้เกิดสภาพคล่องในรูปแบบระบบเศรษฐกิจแบบนี้ได้บ้าง เขาเลยบอกว่ามันควรจะมีสื่อกลางสักตัวหนึ่งที่ใช้ในการแลกเปลี่ยน ว่าเอ้ย คุณได้ไก่โตแล้ว คุณไม่อยากกินข้าวตอนนั้น คุณเอาไก่ไปแลกเปลี่ยนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณเอาสิ่งนั้นอะไปแลกข้าวทีหลังได้นะครับ medium of exchange มันก็เลยเกิดขึ้นในยุคอดีตเนี่ย medium of exchange มีเยอะมาก สมัยก่อนคนใช้เปลือกหอยเอ่ยใช้ใบชาเอ่ยใช้หลาย ๆ อย่าง จนสุดท้ายเนี่ยบรรพบุรุษของเราก็เลือก แร่ธาตุสามประเภทมาใช้เป็น medium of exchange อันดับหนึ่งก็คือทองคำ แปลกไหมสมัยก่อนโลกเรายังไม่ได้ connect กันนะ โรมันก็ใช้ทอง จีนก็ใช้ทอง ญี่ปุ่นก็ใช้ทอง ทำไมทุกคนเลือกทองคำทั้งทั้งที่พวกคุณไม่เคยติดต่อสื่อสารกันมาก่อน มันมีเหตุผลหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งเหตุผลหลักๆสองสามอย่างก็คือหนึ่งทองคำเป็นของที่หายาก ถ้า medium of exchange หาง่ายเนี่ย คุณจะระบบเศรษฐกิจจะปั่นป่วนไปเลย ถ้าคุณเอาเปลือกหอยมาเป็นไอตัว medium of exchange อยู่ๆสึนามิเข้าชายหาดเปลือกหอยเต็มเลย ใครไปก่อนคุณรวยก่อนนั้นสิ่งสำคัญ medium of exchange ต้องหายากก่อน ปลอมแปลงลำบาก นะครับ และข้อ สาม ก็คือแบ่งเป็นชิ้นย่อยๆได้ ทองเอาไปหลอมคุณแบ่งเป็นเหรียญเหรียญทองได้ เพชรก็หายากไหมเพชรหายาก เพชรปลอมแปลงก็ยาก แต่เพชรเนี่ยเอาไปแบ่งเป็นชิ้นย่อยๆไม่ได้ แต่ละเม็ด ความงามของน้ำไม่เท่ากัน เอาไปเป็นสื่อแลกเปลี่ยนลำบากมากเลย แต่ทองเนี่ยคุณเอาไปหลอมทำเป็นเหรียญทอง แล้วคุณก็เอาใช้ตรงเนี้ยในการแลกเปลี่ยน ในอดีตเนี่ยเขาก็ใช้ระบบทองคำเนี่ยเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน รองลงมาจากทองก็เป็นแร่เงินนะครับ โรมันอันนี้เป็นทองของโรมันนะใช้กันมานาน ใช้ถึงขนาดที่ว่า เอ่อนโปเลียนไปตีอินเดีย อินเดียก็ ไปใช้พวก ไอ้ silver gold ของโรมันในการแลกเปลี่ยนในประเทศอินเดียด้วยเหมือนกันนะฮะ โอเค แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยการใช้ทองคำเนี่ยมันก็มีความยากลำบากเกิดขึ้น ว่าคุณจะต้องพกทองไปตลอดในการเอาไปซื้อขายสินค้านะครับ มันก็เลยเกิดแนวคิดที่ว่า คุณเอาอะไรสักอย่างมาเป็น gold representative เป็นตัวแทนทองคำนะเขาก็เลยบอกว่า เฮ้ย ถ้างั้นน่ะสร้าง gold certificate ขึ้นมาดีกว่า ในปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ก็เลยมีการสร้าง gold certificate ขึ้นมา นี่คือ gold certificate ครับ เป็น เอกสารที่ยืนยันว่าฉันมีทองอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าเอาทองคำไปเก็บในเซฟ คุณซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน คุณใช้ gold certificate นี่แหละในการซื้อขายแลกเปลี่ยน อยากได้ทองเมื่อไหร่คุณเอา gold certificate นี้ไปแลกทองกลับมาได้ นี่คือในอดีตนะ ในยุคที่สมัยเป็น gold standard อยู่ ซึ่ง gold certificate ของอเมริกาก็เรียกว่าดอลลาร์ gold certificate ของยุโรปของสมัยนั้นของอังกฤษก็เรียกปอนด์ gold certificate ของไทยก็เรียกว่าบาท คอนเซปต์ของของ fiat currency มันเลยเกิดมาจากนี้ว่ามันคือตัวแทนของ medium of exchange อย่างหนึ่ง ซึ่งก็คือเป็นทองคำในคลังนะครับ ในอดีตเขาก็เลยเอาไอ้เงินเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนทองเนี่ยใช้ในการแลกเปลี่ยน สมัยนั้นที่เป็น gold standard เนี่ยคุณ คิว อี ไม่ได้ เงินคุณมีเท่านี้ในโลกเนี่ยมีอยู่เท่านี้คุณมีทองเท่าไหร่คุณแลก gold certificate มาได้เท่านั้น เพิ่มจำนวนไม่ได้ นะครับ นั้นพอยุคหนึ่งช่วงปีช่วงทศวรรษที่ หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยมันเกิดสงครามเวียดนามเกิดขึ้น อเมริกาก็ไปตีกับเวียดนาม ตีกันไปหลายปีเลยปรากฏอเมริกาแพ้ ถ้าได้ดูหนังสงครามหลายเรื่องก็จะเห็นอเมริกาก็แพ้อย่าง Forrest Gump เนี่ยอเมริกาก็แพ้สงครามกลับมา แต่ตอนที่อเมริกาไปตีเวียดนามเนี่ยใช้เงินเยอะมาก พอใช้เงินเยอะๆเยอะๆเข้าไปเงินหมดคลัง ดอลลาร์หมดละ ปรากฏว่าริชาร์ดนิกสันก็เลย ค่อนข้างเขาเรียกลักไก่นิดนึงก็เลยพิมพ์เงินขึ้นมาเยอะกว่า ทองที่มีในคลัง แล้วก็ใช้เงินไปกับสงครามเนี่ยใช้ไปกับงบกลาโหมเนี่ยเยอะมากเลย จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเนี่ยบางประเทศเนี่ยฝากทองไว้กับอเมริกา ประเทศในยุโรปฝากทองไว้กับอเมริกาเยอะฝรั่งเศส สวิสเยอรมันตะวันออกเอ้ยเยอรมันตะวันตก กลุ่มพวกนี้ก็เริ่มสงสัยแล้วเฮ้ย ทองมึงมีแค่นี้เอง ทำไมดอลลาร์มึงมีเยอะจังวะ
พบกับคอร์สเรียนฉบับเต็มครบทุกตอนได้ใน CSI-Pack คอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI-Pack จะเปลี่ยนคุณเป็นนักลงทุนมือโปร มากกว่าร้อยคอร์สของการลงทุน รวมกว่า สองร้อย ชั่วโมง และเพิ่มขึ้นในทุกๆ สัปดาห์ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี โดยได้บรรดากูรูชื่อดังระดับประเทศ มาเป็นวิทยากรบรรยาย ที่จะมาเพิ่มความรู้และเทคนิคการลงทุนแบบเจาะลึก อาทิ ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล เซียนมี่ หรืออาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์สมัครได้แล้ววันนี้ พิเศษเหลือเพียงเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาท สอบถามเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้าพัน ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้าพัน โทรตอนนี้เลยนะครับ